ฉันจะรัน
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทะรันทะรัน
เล่นใหญ่เนาะเราอะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ไม่เข้าใจปิดพัดลมสองตัว แล้วก็เปิดพัดลมอะไรวะ
ฝนตก ฝนตกก็รู้สึกหนาวแล้ว
แล้ว
ทะลันทะลัน กลองซุม
มาแวว มาแววกล่องมาแล้วฮะ
อันนี้ กล่องซุ่มมิสเตอร์บ็อกซี่
อัน นี้ที่เรากดไปแล้วก็ของมาส่งเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็คือเป็นวันอะไรนะ เมื่อวานนะวันศุกร์
วันที่ 10
วันที่10วันที่10วันศุกร์ที่ 10ทีเนี้ย
เทมทะแลม ทะลันทะลัม
ก็มีหลายคน
อะไร
มี DM มาหาว่า พี่อ้อมคะ
ว่า
แกะหรือยังคะ ได้ไหมคะ อย่างนี้ไง
แทนทะลัน ทะลันทะลันถึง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 อ๋อตื่นเต้นทุกคนไฮไลท์ของกล่องก็คือตุ๊กตานะ
พอแล้ว ตื่นเต้น ซึ่งเราจะมาลุ้นว่า เราจะได้อะไรกันบ้างในกล่องนี้ซึ่งกล่องนี้มีมูลค่าอยู่ที่
อุ้ยอุ้ย 2,000
2,290 บาท เอ้ย ใช่เปล่าวะ 2,300
ประมาณไม่รู้เหมือนกัน 2,200อ่ะ
จำราคาไม่ได้ แต่ว่าเรา
หนึ่งสองซับ
ลด เฮ้ย แกะดีๆ
หนึ่งสองซับ อุ้ยอะไรอ่ะทำไมไม่ออกอ่ะ
ดวงไม่ค่อยมีด้วยนะ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะทุกคน
เดี๋ยวนะ เอ้ยตื่น เดี๋ยวนะ
ตื่นเต้นอ่ะ
เป็นการเปิดห่อของ Velence ที่แบบว่า
เต็มแต่เล่ม
ลุ้น
อุ้ย ถุงเท้าอ่ะฉันเห็นถุงเท้า
<laughs> เฮ้ย ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ไม่มีเหรอ อุ้ย
อะไรอ่ะไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ เฮ้ย เขาลืมใส่หรือเปล่า เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮล
เฮ้ย
อะไร ยังไง อ่ะ เก็บกล่องไม่มาจ้า ยังไง เราได้ของมากี่ชิ้น ทำตุ๊กตามาขายเลย
โอ
CEO ทำตุ๊กตาออกมาขายเลย
้
มันจะทำอย่างนี้
เขาพูดว่าอะไรนะคิดถึงนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ใครว่าโชคดี แต่ว่าของเรา เราได้กี่ชิ้นอะเราได้กี่ชิ้น เราไม่ได้ตุ๊กตาแล้วที่แน่ๆ เรามาดูซิว่าเราได้อะไรมา
ไม่ลุ้นแหละ
เฮ้ย แต่ได้เสื้อคอนี้มาสีดำ
คืออะไรอ่ะ
เอ้ย ไซส์ M เหมือนไซส์ที่เราใส่เลย
หนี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 ถอยถอยถอย
เดี๋ยวอะ มีอะไรบ้าง
อ่ะทุกคน
มีกี่ชิ้น
ได้ 4ชิ้นอ่ะ
ไม่ ก็ได้สติกเกอร์ไปแล้วไงวันที่แล้ว
สติกเกอร์หนูก็ไม่ได้
ตุ๊กตามีกี่ตัว อ่ะดู ดูนี่ อ่ะ มีกี่ชิ้น อ่ะไป
ไม่ได้หรอกแลมโบกินี่อ่ะ
อยู่นี่ อยู่นี่ มีกี่ชิ้น เราได้ทั้งหมดมา4ชิ้น ซึ่ง
เขาบอกว่าจะได้ประมาณ 3-4 ชิ้นใช่ปะ
ใช่ ซึ่งในกล่องเนี้ยก็คือจะเป็นกล่องใบใหญ่มาเลยนะคะทุกคน
ใครอย่ามาได้ตุ๊กตาแล้วขิงนะตีมือนะ
ไม่ฉันว่าคงมีอ่ะ เออ อีกไม่นานอ่ะ เดี๋ยวคนก็มาลงขิงแน่นอน เออ
นะหงายมาเลย4 ชิ้น
เสื้อ 4ชิ้น ซึ่งจะมี เป็นคอนี้เสื้อรุ่นนี้หนึ่งตัว เป็นไซส์ XS
แกะสิแกะเลย
ไม่เดี๋ยวดูก่อนเนี่ย
แกะเลย
แล้วก็นี่เสื้อที่เราบอกว่าผ้าดี
อ่ะ อันนี้คืออะไรนะนี่คือกล่องสุ่ม
ใช่
กล่องสุ่มที่ทางคุณวินเมตาวินเขาCEO
อ่าฮะ
ของทาง Velence เขาเปิดขาย
ใช่อืม
และหนึ่งในนั้นไฮไลท์ของกล่องสุ่มก็คือตุ๊กตาที่อัดเสียงได้คราวนี้ของที่อยู่ในกล่องเขาการันตีว่าประมาณ2
อืม
ถึง
3 ถึง 4ชิ้นอยู่ที่อยู่ในกล่องอือฮะ
3 ถึง 4 ชิ้น เรา ก็ได้ 4ชิ้นแล้วตะกี้ที่ฉันเห็นฉันว่าถุงเท้าคืออะไรวะ
ไม่มี เขามีบอกว่ามีอะไรบ้างเนี่ยในรายการ
อ้าวเหรอ <laughs> มีใบติดอยู่มีใบติดอยู่ตรง
เอ้ยเขามี
ในกล่องก็คือว่าทำแบบนั้นแหละเหมือนที่วินทำอ่ะ นั่นแหละ <laughs> เครื่องหมายสัญลักษณ์ตกใจ ตกใจอยู่นะ ก็ทำดีมากเลย ร้องไห้กำลังร้องไห้อยู่ในกล่อง box อะไรอยู่ใน box ก็คือไม่มีอะไรอยู่ใน box เลย อ่ะ วิธีการทำกล่องสุ่มของโดยปกติทั่วไปเนาะตามกฎหมายก็คือว่าสินค้าที่อยู่ในกล่องจะต้องมีมูลค่ามากกว่าราคาที่ขายเท่าที่เรารู้มาเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นน้องก็เลยมีใบ delivery order นะก็คือใบส่งของนะคะแนบพร้อมกับราคาเต็มที่จริงๆแล้วถ้าเราซื้อแต่ละตัวมูลค่าจะเป็นเท่าไหร่บาทเขาก็มีการแจ้งไว้เนาะดังต่อไปนี้นะคะก็คือโดย Velence นะแล้วก็ใบส่งสินค้า delivery order ปิดไปอย่างนั้นแหละดีละ อย่าไปทักอย่าไปทักเขากำลังเสียใจร้องไห้ แม่ผู้ตั้งความหวังฉันบอกแล้วว่าไม่ต้องกดเขาก็บอกว่า เราอยากได้ตุ๊กตาอย่างเงี้ยไง เดี๋ยวค่อยคุยกับเขานะแล้วก็
เปิดขายไหม
เขาบอกเลยเปิดขายเปิดขายอ่ะมันก็จะมีเนาะมีรายการสินค้าที่จะตัวเป็น white t-shirt not so basics ก็คือไซส์ L นะ1ตัวมูลค่า950 บาทนี่ <laughs> ทำหน้าที่อยู่ทำหน้าที่อยู่ ต่อไป ตัว black ตัว crop top not so basic XS โอ้เล็กสุดด้วย XS
ใส่ M
crop crop นะคะ XS XS ต่อไปตัว
ว่าพี่ซื้อมาเป็น crop เหรอเนี่ย
ใช่ตัว
อ๋อเหรอเออ
black t-shirt glow in the dark ไซส์ M 1ตัว 1,000 บาทโอเค
อันนี้รุ่นที่เราบอกว่าผ้าดีอย่างเงี้ย
ต่อไป white t-shirt glow in the dark XL นะ1ตัว
อันนี้ ไซส์ XL เหรอ
1,000 บาทรวมมูลค่าในกล่องนี้4ชิ้นนะคะ total ก็คือรวม VAT แล้วนะรวม VAT ก็คือ 3,920 บาทนะแล้วก็เป็นใบออเดอร์ที่แบบว่าเป็น น่าจะเป็นลายเซ็นของคนส่งของหรือน้องวินหรือใครไม่รู้นะโอเคนี่ก็คือเป็นมูลค่าที่เขาแจกแจงไว้นะทุกคนก็คือถ้าใครได้ก็น่าจะลักษณะนี้และมันก็จะมีพิเศษอีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือตุ๊กตาซึ่งเราไม่ได้แล้วก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน เนาะ
ใครได้ตุ๊กตาเอามาเสียงให้ฟังหน่อยนะว่าเสียงว่าอะไร
อะไร <laughs> ทำเหมือนที่พี่เฟยทำเอามาทำเหมือนที่พี่เฟยทำ
กล่องดี
กล่องดีเอามา
เอ้ยเอ้ยแต่ว่าดีดีเพราะว่าได้
โอ้ ล็อตนี้ดีมากเลยนะได้เสื้อโอ้สีขาวสีดำโอ้รวมแล้วสีและที่สำคัญคือดีที่สุดคือลัง
เฮ้ย เท่ากับว่า เอ้ยแต่ว่าดีตรงที่ว่าเราที่เราโอเคคือเราได้เสื้อรุ่นนี้ที่เราบอกว่าใส่ดีอะเราได้ครบทุกสีแล้วเพราะว่าเรามีสีเขียว
เดี๋ยวนะ
ให้กำลังใจตัวเอง
ก่อนที่จะพูดอะไรนะลังมาวางปุ๊บเว้ยแล้วก็
แอบพี่มีความรู้สึกว่าเราได้ตุ๊กตาเว้ย
อ่ะ
เขย่าเขย่าเขย่า เป็นไงล่ะ
ฉันบอกพี่อ้อมเสียงมันเบามากเลยนะ
เฮ้ยแต่พี่แบบว่าความรู้สึกว่าแบบมันดังเว้ยมันหนักหนักนิดนึงเว้ยอย่างงี้
พี่อ้อมเสื้อ3-4ตัวมันก็หนักประมาณนี้แหละเอาจริง
เออไม่ได้ก็ได้วะ
<laughs> แล้วก็เลยไม่ได้ <laughs> แล้วฉันบอกแล้วว่าพี่อ้อมไม่ต้องกดหรอกเพราะว่าเราคุยกันแล้วว่าจริงๆแล้วว่าทุกๆอันที่น้องทำอ่ะเราซื้อมาหมดแล้วทุกล็อตทุกรุ่น เราซื้อมาหมดแล้วทุกคอลเลกชันพี่อ้อมพูดว่า
ไม่มันได้คุ้มแออาหารตัวหนึ่งแค่600-700เองถ้าเผื่อเอาเหรอ
ไม่ใช่ อันดับแรก
พี่อยากได้ตุ๊กตา
พี่อยากได้ตุ๊กตาพี่อ้อมตุ๊กตาอัดเสียงนะแต่เป็นเสียงน้องวินนะเว้ย
เออ
สักพักนางบอกเอองั้นเราไม่ต้องเอาหรอกเนาะนางเป็นคนพูดเองก่อนด้วยนะ
แต่เราไม่มีดวงอยู่แล้ว
วิน แต่เราไม่มีเขาพูดเองนะเออเราไม่ต้องเอาหรอกเนาะเพราะว่าเราไม่มีดวงอยู่แล้วฉันเตือนแล้วด้วยนะพี่อ้อมไอ้บรรดาดวงแบบเนี้ยมันไม่ใช่เราเราไม่ได้หรอก
ก็นี่ไงได้เสื้อรุ่นนี้มาไง
ลองดู สักพักคุยกันเสร็จห้ามปรามกันเสร็จฉันรู้อีกทีหนึ่งเขาส่งไอ้ตัวกดออเดอร์เสร็จอ่ะนี่กดแล้ว
ดีใจด้วยนะกดเร็วกดทัน ทำตุ๊กตาขายไหม แยกแล้วก็อัดเสียงอัดเสียงเนี่ย
หมดละอ่ะเราแกะเลยแล้วกัน <laughs> มี4ตัวนะทุกคน
ก็สีนี้สรุปก็คือรุ่นนี้รุ่น Glow in the Dark อะที่เราบอกว่าสีเขียวที่เราสั่งมางวดที่แล้วอะที่ผ้าเบาสบายเราก็ได้ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำมาแล้ว
อุ้ย
รุ่นนี้อือฮึ
รุ่นนี้หนูยังไม่มีเลยเวลนสะท้อนแสงอ่ะ
ใช่ ขาย1,500
ขอโทษนะขอโทษนะพี่อ้อมร้อนเงินเหรอราคาอยู่นี่
ค่อนข้างร้อนนิดนึง ก็คนกันเองไม่บอกขายคนอื่นขายแค่500พอ
ขอโทษนะแหกตาดูด้วยราคาเนี่ยเห็นราคาไหม เห็นราคาไหม วินเห็นแล้วใช่ไหมพวกอัพราคาอยู่ตรงนี้ เนี่ย
ไม่แต่ว่าดีรุ่นนี้เราชอบเสื้อตัวนี้เพราะเราใส่ไปทำงานด้วย
ส่งฟรีใช่ไหม
อืมใช่ใช่นี่อันนี้คือไซส์ XL
โอ้โห
ไม่ก็เป็น oversize ไงปกติก็ใส่เป็น
โอ้
oversize มากด้วยอ่ะอืม
โหคุ้มละมึงงานเนี้ย
เอ้ยสวยรุ่นนี้สวยรุ่นนี้สวยใส่เป็น oversize คล้ายเสื้อของพี่ไบร์ทรุ่นนี้ไงเออ
ใช่เอ้ยหันหลังดิหันหลัง Glow in the Dark ได้
เออ Glow in the Dark
รอบนี้ได้2ตัวนะทุกคน
ก็คือได้สีดำแล้วก็แต่ว่าสีดำนี่คือเป็นไซส์ M ที่เราใส่อยู่แล้วที่เราสั่งมาล่าสุดอืม
เอาละกูได้เสื้อไปทำ collab แล้ว
อืม ใช่อันนี้คือรุ่นนี้คอแล้วพอดีเดี๋ยวมี
ได้แล้วได้แล้วได้
เอออ่ะ
collab
อันนี้หนึ่งเซตแล้วก็จะมี
ได้ครบแล้ว
crop Crop
ครอบในฝันของเขา
ใช่ใช่แต่ว่ารุ่นนี้เราสั่งมาสองสีอยู่แล้ว ตัวนี้
เอาสิเอาสิ
รุ่นนี้ แต่ว่าใน crop แต่ว่า crop เป็นไซส์ XS มาว่ะ ตอนเนี้ย
ตัวเล็ก
เออ
อุ้ยได้สีขาวเรายังไม่เคยมี
ไอ้มีสีขาวไม่ใช่โอ้ยระวัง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 
สีดำ
หลักฐาน
ใช่ใช่หลักฐานทุกคน ต้องเออ
โอ้ยใจหายใจคว่ำ
เออโอ้ดี
เออ
ไม่แตกไม่แตก
นี่เสื้อ crop แต่ว่าเป็นไซส์ XS อะเฮ้ยเธอเราใส่ได้ไหมวะ
เวเลนส์นี่ velence กล่องสุ่ม velence กล่องสุ่ม velence กล่องสุ่มตุ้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 มอะไรแล้วเธอใส่แล้วด้วยนะ
ใครสนใจ XS บ้าง ไม่ลอง ไม่ลองใส่ แต่ว่า XS มันตัวเล็กมากเลยนะ
ขายจ้า
เออ ขายเอาไหมใครสนใจ
นะคะ crop
อันนี้ขายหน้ากล่อง
แต่พี่อ้อมใส่สวยอยู่นะ
ไม่แต่ว่ามันตัวเล็กไงเธอ
crop แขนสั้นเหรอ
crop แต่ว่ามันตัวเนี้ยโอ๊ย
ก็สวยอยู่
เห็นพุงด้วย
สวยอยู่แปลว่าสวยนะ สวยนะแปลว่าสวยมาก
เออสวย
เป็นไง อธิบายไปสิกล่องสุ่ม
เอ้ยดี สีดำสวย แต่ก็คือถ้าเกิดพูดถึงความคุ้มค่าแล้วอ่ะ ปกติแล้วเราจะซื้อราคาเต็มที่แบบว่า ราคาประมาณเท่าไหร่นะราคารวม
เฮ้ยลอง อันนี้
3,600
3920
ฮะ
มันแวดด้วย
อ๋อแวะแล้วด้วยใช่ไหม
3920หารสี่ตัวเด้
39
เฮ้ยตก500เองอะ
อันนี้ให้หวยวะ
ขาด182ไปว่าอะไรอะ
ขาดอะไรอ่ะขาด
เฮ้ย
เฮ้ยขาดตุ๊กตาเปล่า
ขาด182ไปเฮ้ยพี่อ้อมถามเขาดิ
ขาด182ไม่เขาเขียนโน้ตเฉยๆเปล่าวะ
ไม่ใช่แล้วขาด182นี่คืออะไร ทุกคน
เขียนโน้ตข้างหลังนี่คืออะไรคะอย่างเงี้ย
เอ้ยส่งไปถามแอดมินเร็วเผื่อเราได้ตุ๊กตา ขาด182คืออะไรอะ
คืออะไรวะเฮ้ยแต่เสื้อนี้มันลอย
เฮ้ยเผื่อเขาแพ็คแล้วลืมตุ๊กตาจริงๆ
จริงเหรอ เออเดี๋ยวถามว่าขาด182นี่หมายความว่าไงคะหนึ่งเดี๋ยวดูโค้ดข้างหน้านี้ก่อน นี่ไง182คือตัวนี้ไง ไม่ได้ละแต่แขนห้ามอ้วนกว่านี้แล้วนะตัวเองหมายถึงบอกตัวเอง เออ ก็ได้สี่ตัวแหละ
ก็ราคาดีอยู่นะตกตัวละประมาณ 400-500
ราคาดี ใช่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 ไหม
เออก็มัน
มันเท่าไหร่นะสาม
3,920 3920หารสี่ดี
3920หารสี่นะความคุ้มค่า
เออเขาก็ตรงตามคอนเซปต์อยู่นะเพราะว่ากล่องสุ่ม
เอ้ยแต่ว่าโชคดีนะว่าได้เสื้
หารก่อน
อมาทั้งหมดเลยไม่ฉันหาเครื่องคิดเลขไม่เจอในเนี้ย ฉันหาเครื่องคิดเลข
ฉันเอง
ใน
หารแบบเร็วๆก็ไม่ถึง
สุ่มอะที่เราซื้ออะก็คือราคาอยู่
22เท่าไหร่นะ
2290
2290หารสี่
3 ถึง 4ชิ้นที่ได้อะ
572 บาท
ก็ถือว่าโอเคเป็นราคาที่แบบว่า
572 บาท
เป็นราคาที่ดีถ้าเผื่อได้เสื้อสีตัวนี้สำหรับเรานะ
อืมก็ถือ
แต่ถ้าเผื่อจะดีกว่าถ้าเผื่อได้ตุ๊กตา
<laughs>
ขอกล้องหน่อย
ขอเลยนะ
ขอกล้องหน่อย
<laughs> ร้องไห้
ปิดรายการไป
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ใครได้ตุ๊กตาเลยมาอวดเออรอหรือในส้มอ่ะ ส้มไม่ได้
ไม่หนูว่าพี่อย่าไปสืบเลยเพราะถ้าเรารู้ว่าใครได้ที่ไม่ใช่เราเราจะยิ่งเจ็บ
ไม่เป็นไรอยากรู้ว่าเสียงนั้นคืออะไรตุ๊กตาคืออะไร
เสียงก็คือนั่นแหละที่น้องอัดนั่นแหละดูแลสุขภาพนะครับหรือสักอย่างนั่นแหละเชื่อเราดิ
ตุ๊กตาคืออะไร
เปิดหน้าอวดเขาไป ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังพูดเองไม่ใช่เหรอ
ขอขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีและขอให้ทุกคนได้ตุ๊กตา
นี่ไงเอาใหม่เอาใหม่อ่ะพี่อ้อมกำลังจะแปลว่าขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนได้ตุ๊กตานะแต่ทำไมไม่เป็นกูวะ
เปิดอีกไหมกล่องสุ่มมีอีกไหม
ได้ก่อนไง
ได้ก่อนว่ะ
ได้ก่อนไง
ไม่เราว่ามีหลายคนได้แล้วมีใครได้แล้วได้อะไรบ้างอ่ะมาเมาส์กันหน่อยนะใต้คอมเมนต์
ใช่
ใครได้ตุ๊กตา
มาเมาให้พี่อ้อมเจ็บใจหน่อย เอาพี่จะขายหนูตัวไหนมา
ไม่ขาย
โอ้เก็บไว้เจ็บคนเดียว
เดี๋ยวได้แต่ตัวนี้โอ้ยแต่สีขาวตัวนี้ L ป่ะหรอ
ได
เบอร์ XL เลยนะใส่ได้ป่ะ
้ เออใส่ได้หมดแหละเอามาขายมา ช่วย เผื่อจะได้เผื่อเขาเปิดอีกพี่จะได้ไปซื้ออีก
หรือว่าอยากได้รุ่นนี้
อยากได้รุ่นนี้อยากได้รุ่นนี้เออ
รุ่นนี้รุ่นไหนสีขาวอ่ะ XL
อ่ะเดี๋ยวไปตกลงเรื่องขายกันก่อนนะทุกคนอ่ะไป ก็คือว่าอันนี้เดี๋ยวนะราคาส่งฟรีปะ
ส่
ส่งฟรีอืม
งฟรีส่งฟรีอะฮะก็ถือว่าอันนี้คือของน้องหมดเร็วมากเพราะว่ากดไม่ถึง10
ส่งฟรี
นาทีแบบของหมดแล้วแล้วก็น้องมาเติมอีกรอบนึงคือตอนเย็นของวันแรกที่เปิดแล้วก็หมดอีกจน
อืมอืม เคลียร์สต็อกเพื่อจะผลิตล็อตใหม่ใช่ไหมบอกมาสิวินเมตาวิน
อีตัวสีทองอ่ะฉันเล็งตัวนั้นอยู่นะฉันว่าอีกไม่นานเดี๋ยวมา
เชื่อหนูไหมหนูคาดเดาว่าน้องอะเคลียร์สต็อกเพื่อที่เดี๋ยวจะปล่อยคอใหม่แน่นอน
แน่ๆใช่แล้วก็เปิดคอนะแล้วก็คอนั้นไม่น่าเกินเดือนหน้าคิดว่า
ใช่เพราะว่าของน้องวินแล้วทุกรุ่นส่งได้พร้อมกันและรวดเร็วขนาดนี้แสดงว่ามีสต็อกอยู่แล้วนี่คือรุ่นเคลียร์แน่นอน
เฮ้ย แต่ใครได้ hood บ้างวะมีคนได้ hood เปล่ามันจะมี hood แล้วก็เสื้อนี้นะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรแต่เราได้เสื้อยืด ก็ดี
เออแค่ถ้าเราได้ฮูดสักตัวแล้วก็คุ้มแล้วเว้ย <laughs> ไม่ได้สักตัว
เฮ้ยแค่นี้ก็คุ้มตั้ง4ตัวอันนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย
อืม อืมอ่ะ
โอเคงั้นก็
ทุกคนไป
ใครได้กล่องแล้วก็มาคอมเมนต์กันว่าใครได้ตุ๊กตาแล้วก็เราอยากฟังเสียงตุ๊กตาน้องวินว่าน้องวินพูดว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทางเวเลสจะขายตุ๊กตาแยกต่างหากก็ได้นะ
ไม่เราว่าเดี๋ยวเขาก็มีคนกดเสียงแล้วก็อวดกันอยู่แล้วเชื่อดิ
ใช่
ใจเย็นๆแต่ตอนนี้เท่าที่เห็นนะยังไม่มีใครได้ตุ๊กตาเลยอยากรู้ว่าตุ๊กตาคอเนี้ยมีกี่ตัวเอาจริงนะ
เหรอ ไม่รู้อ่ะ
คนคาดเดากันว่ามีสามตัว
เดี๋ยวฮัลโหล
แต่ฉันว่าน่าจะมีเยอะกว่านั้นแหละ
มีเยอะก็ยินดีกับคนที่ได้ตุ๊กตาด้วยนะคะแล้วก็
ใช่ใช่แล้วก็ที่อุดหนุนก็ดีนะทำแบบนี้แปลกใหม่ดีสนุกสนุกดี
ทำแบบนี้แปลกใหม่ดีแล้วก็ถามว่าอย่างนี้ก็คืออย่างเราเองเราไม่ได้ crop สีดำตัวนี้แล้วก็ถือว่าไซส์ XS ที่แรกเราก็ประมาณการว่าจะตัวเล็กเกินไปแต่ที่จริงอะถ้าเผื่อเอาจริงๆนะก็คือ
อืม
crop ก็
ก็พอกันเพราะมันห่างกันนิดเดียวเอง
ประมาณ เอวมันก็ยกสูงขึ้นนิดนึงสำหรับเพราะว่าเราเป็นคนอวบนิดนึงไงอ่ะฮะแล้วก็แต่ว่าโอเคก็ถือว่ายังใส่ได้อยู่แขน
อืม
แขนพอดี
อืม
ยังพี่แอร์บอกว่าไม่น่าเกลียดก็ถือว่าใส่ได้
อืม <laughs> ให้กำลังใจเพื่อน
แล้วก็มีคอมีทุกตัวถือว่าผ้าเนี้ยคือผ้านิ่มแล้วได้มา2ตัว2สีด้วย
ใส่ได้ใส่ได้ อ๋อนี่ไงพี่อ้อมพูดว่าหนูยังไม่ได้สีเขียวเดี๋ยวหนูจะรู้ว่ามันจะนิ่มขนาดไหน
ใช่แอนคิดว่านิ่มปะล่ะ
นิ่ม <laughs> นิ่มมากเลย
ไปเราแล้วก็เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเราจะไปทำ collab กับเสื้อพี่ไบร์ทพอดีเลยได้มาหลายตัวเลย
ใช่เดี๋ยวเราจะไป collab ให้โอเคนะอืม
จ้าขอบคุณนะคะ Velence นะคะที่ทำอะไรออกมาสนุกสนุกให้เราได้รุ้นแบบนี้กันนะคะแล้วเราก็จะมาดูติดตามกันว่าคอใหม่ของน้องๆจะปล่อยอะไรกันออกมาวันไหน
เจ็บปวดใจนะใจเจ้ากรรมตอกและย้ำให้จำฝังใจ
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ปิดรายการไป
ใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้
ปิดรายการสวัสดีค่ะ
โอ้ ย
สวัสดีค่ะ
เจ็บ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 
สวัสดีค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นเอาไปสวัสดีค่ะ
ไปสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายไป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 
ของสุ่มอ่ะใส่ของตัวเองดิ
หนึ่งสองสาม นี่หัวหมุนหัวหมุน
โอ้ยหัวหมุน
หัวหมุน
เฮ้ยแต่กล่องเขาดีกล่องเขาดี ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เอายังไม่เป็นอีกอ่ะ
หอยแล้วหอยน้อยหอยสัง พับกันอย่างนี้ไหมพับแหละ
ใช่นี่ก็สวยงามมากแล้ว
เฮ้ยแต่ผ้ารุ่นนี้ดี
ไม่ต้องอวยหรอก <laughs> เขาก็รู้อยู่แล้ว
ผ้ารุ่นนี้ดีผ้ารุ่นนี้สวย
เดเด ผ้ารุ่นนี้ดีแต่ถ้าจะได้ตุ๊กตาผ้ารุ่นนี้จะดียิ่งขึ้น
ก็ถูก ก็ถูก ไม่เป็นไรตุ๊กตามีไหมล่ะ
โอ้ว่าแม่จ้า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่แล้ว
นี่แหละคือเสน่ห์ของกล่องสุ่ม
ใช่ใช่
เจ็บบ้างอะไรบ้าง <laughs> ความเจ็บปวดมันเป็นเรื่องของ ไม่คาดหวังอย่าผิดหวังไม่คาดหวังอย่าผิดหวัง
ไม่คาดหวังก็ไม่หวัง เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันพันกันอย่างนี้ล่ะลูก แต่เหมือนตัวหนึ่งแต่ตัวสกรีนตัวเนี้ยเหมือนเขาไอ้นี่ขึ้นเว้ยเหมือนแบบ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนมัน
มันไม่หนาเตอะเหมือนรุ่นที่เราซื้อ
ใช่ใช่ใช่เออ
รุ่นก่อนหน้านี้แล้วมันแนบกว่าแล้วเนื้อมันเขาเรียกอะไรตัว
มันเนียนอะเหมือนมัน
เนียนขึ้นบางบางลงบางลง
เออเนียนขึ้น แล้วเหมือนเนื้อผ้ามัน
อืมของหนูแหละของฉันสองตัวสีขาว ซื้อไว้เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเขาเปิดอีกคาดว่าเพื่อนฉันจะแอบไปกดอีกฉันก็ต้องให้ทุนเขาไว้ก่อน อีกสองตัวครึ่งครึ่งแหละแก อืม ตอนกดก็คืออวดมานี่กดแล้ว
นี่แน่ ได้แล้ว
ไม่บอก ไม่บอกกูด้วยตอนกดอ่ะไม่ปรึกษาเลย
มัน
เจ็บมันนานแค่ไหนจะต้องเจ็บไปอีกนานไหมแต่พี่อ้อมก็ไม่จำหรอก
ฮะ
แกเชื่อฉัน
อ่ะ สองตัว
สองตัวของหนูสีขาวของหนูสีดำของพี่อ้อมเอ้ยเราก็แบ่งขาวขาวอยู่ที่หนู
เสื้อครอปเสื้อครอปเป็นแนวพอดีเลย
ทุกอย่างพอดีหมดแหละ
ทุกอย่างพอดีหมดเลย
ครบสอง
ครบสอง
ครบสองดำเอ้ยครบหนึ่งเด้
ว่า
ไม่มีอะไรจะวิวนะ
แล้ว
กล่องสุ่มอ่ะเพราะว่าไฮไลท์มันอยู่ที่ตุ๊กตาพอดีไม่ได้ตุ๊กตา
ใช่แล้วเพราะว่าเสื้อรุ่นนี้เราวิ่งไปแล้วแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ใช่
เสื้อรุ่นนี้คือเป็นเสื้อผ้าเป็น
ก็เลยได้แต่นอนคุย
เนื้อดีเนื้อดีมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว
เนื้อมันเบา
เบลาเบลาซา
เนื้อกับเงินในกระเป๋าอะไรเบากว่ากันคะ
ไม่น่าถามงง
<laughs> เนื้อเหรอคะ
เงิน
<laughs> เนื้อผ้าเหรอคะ
เงินในกระเป๋า เจอลูกที่ไร้สติเนี่ย
นี่เรากดเสร็จแล้วนะนี่ไม่จริงค่ะดูหน้าไว้ค่ะพี่ซูมให้
นี่ค่ะเราก็เก็บ
มีเพลงจะมอบให้พี่อ้อมนะทุกคน
เอง
เจ็บมันนานแค่ไหนจะต้องเจ็บไปอีกนานไหม
เก็บใส่กล่องค่ะ
เจ็บมาตั้งเท่าไหร่ทำไมเธอยังไม่ชิน <laughs> ฉันก็ต้องทน
เลยนะเว้ย
<laughs> ห้ามเธอไปเธอก็ไม่ได้ยิน
เฮ้ย ทุ่มหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย
อะไร
ทุ่มหนึ่งแล้วเหรอ
ทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะไปสวัสดีกล่องสุ่ม
ไปไปไปบายบาย
สวัสดีกล่องสุ่ม Master Box
เพชั่นเอ้ยถือว่ากล่องนี้กล่องใหญ่ เมื่อไหร่จะส่งกระเป๋า
อะไร
เมื่อไหร่จะส่งกระเป๋า
ส่งกล่องสุ่มก่อน
อ๋อโอเค
ตุ๊ดตู
ชอบมากๆ
ตุ๊ดตู ตุ๊ดตู ลุนลุนลุนดูดู